รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระเสด็จสู่สวรรค์ขวัญประเทศ เคยปกเกตประชาไทยให้สุขสี แสนสันโศก วิโยคล้นพ้นทวี ต่อแต่นี้ไม่มีแล้วพระแก้วใจ เจ็ดสิบปีทรงงานหนักประจักษ์จิต ไม่ห่วงองค์แม้น้อยนิด คิดแก้ไข เพียงราชพ้นความทุกข์ท้อพอพระทัย พระองค์จึงสถิตในใจนิรันดร์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
แผนการเชื่อมโยงโครงข่ายขนส่งสาธารณะเริ่มเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้น หลังจากที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ทยอยเปิดประมูลและดำเนินงานการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีต่างๆอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในนั้นคือสายสีเขียวเหนือ หมอชิดสะพานใหม่ แต่การดำเนินงานในเส้นทางนี้ ผู้ใช้รถใช้ถนนในปัจจุบันจะได้รับผลกระทบ เนื่องจากต้องมีการรื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธินที่ผ่านมาได้มีการเลื่อนแผนการทำงานและศึกษาผลกระทบต่อการจราจรในช่วงที่มีการก่อสร้างอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้น โดยรฟม.ได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำเสนอข้อมูลประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนผู้ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ มีทางเลือกในการเดินทาง ตามแผนงานแล้วการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือกำหนดแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีความคืบหน้าในการก่อสร้างถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิบสามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่าช้าจากแผนประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน มีสาเหตุมาจากการเวนคืนพื้นที่ ซึ่งดำเนินการไปพร้อมกับการก่อสร้าง และการรื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธินที่ล่าช้าจากแผน ที่ต้องรื้อตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว ดังนั้นหากดำเนินการทุบสะพานข้ามแยกรัชโยธินได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ยังอยู่ในวิสัยทัศน์ที่จะสามารถเร่งรัดงานก่อสร้างให้แล้วเสร็จได้ตามสัญญา ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณภัคพงศ์สิริกันทรมาศรองผู้ว่าการวิศวกรรมและก่อสร้างของรฟม.ค่ะสวัสดีค่ะท่านรองผู้ว่าคะ
สวัสดีครับ
ท่านรองผู้ว่าคะประชาชนหลายคน มีความกังวลแล้วก็ความเป็นห่วงแล้วก็ความสงสัยด้วยค่ะ
ครับ
ว่าการก่อสร้างเส้นสีเขียวเนี่ยนะคะที่เป็นฝั่งที่ฝั่งทางเหนือ
ครับ ครับ
สะพานใหม่คูคตเนี่ยค่ะก็จะต้องมีการยกสะพานรัชโยธินออก
ครับ ครับ
ค่ะตอนนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ช่วงที่จะมีปัญหาในการก่อสร้างค่อนข้างเยอะๆที่จะกระทบกับผลกับการจราจรนะครับก็คือบริเวณแยกรัชโยธินนะครับเนื่องจากว่าเราจำเป็นที่จะต้องก่อสร้างทางลอดนะครับในทิศทางตามแนวถนนรัชดาภิเษกนะครับพร้อมกับการก่อสร้างสะพานลอยตัวใหม่
ค่ะ
นะครับ
อืม
หนึ่งตัวนะครับในแนวถนนพหลโยธิน
ค่ะ
นะครับจึงจำเป็นจะต้องรื้อนะครับสะพานลอยข้ามแยกรัชโยธินปัจจุบัน ก็คือในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับก็จะปิดการจราจรตั้งแต่
ค่ะ
สิบโมงถึงบ่ายสาม เป็นเป็นช่วงนอกชั่วโมงเร่งด่วนช่วงเช้านะครับ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับก็จะปิดตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก นะครับตั้งแต่หนึ่งนาฬิกาเอ่อตีหนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นเนี่ยก็จะปิดการจราจรโดยสิ้นเชิง
ก็คือถาวรเลยปิดแล้วนะคะ
ถาวรเลยนะครับก็หลังจากนั้นนะครับประมาณวันที่หนึ่งธันวาคม
อืม
ก็ทางผู้รับจ้างของรฟม.เองนะครับบริษัทอิตาเลียนไทยก็จะเข้ารื้อถอนสะพาน
อืมค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มก่อสร้างอย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นก็คือเป็นทางลอด
ทางลอดค่ะ
นะครับในแนวถนนรัชดาภิเษกทดแทนสะพานลอยตัวเดิม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจากสะพานลอยก็จะเป็นทางลอด
ค่ะ
ใต้ทางแยก
ส่วนพหลโยธินก็จะมีสะพานตัวใหม่ใช่ไหมคะ
ส่วนพหลโยธินก็จะเป็นสะพานลอยนะครับซึ่งเป็นโครงสร้างเดียวกับโครงสร้างรถไฟฟ้าก็คือจะมีสะพานลอยอยู่ในระดับที่สอง
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีรถไฟฟ้าวิ่งอยู่ในระดับที่สาม
ค่ะ
เราได้มีการขยายผิวจราจรเพิ่มเติมนะครับทั้งสี่ด้านของทางแยกนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเอ่อ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะครับถึงทางเลี่ยงหรือทางเบี่ยงนะครับที่เราได้รับการอนุเคราะห์จากกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับครับ
ค่ะ จะเสร็จเมื่อไหร่นะคะท่านผอ.คะ
ก็จะแล้วเสร็จช่วงประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อื
นะครับซึ่งขออนุญาตเรียนว่า
มค่ะ
หลังจากที่ก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยทางแยก รัชโยธินแห่งนี้นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับทางแยกที่ กรุงเทพมหานครมีการปรับปรุงโดยมีทางลอดในทิศทางหนึ่งนะครับแล้วก็มีสะพานลอยอีกทิศทางหนึ่ง ก็จะเป็นลักษณะของ การปรับปรุงทางกายภาพที่สมบูรณ์ที่สุด นะครับเช่นเดียวกับที่เราเคยเห็นบริเวณแยกมหาสวรรค์ซึ่งกรุงเทพมหานครเพิ่งเปิดใช้งาน
อืม ค่ะ
นะครับก็จะทำให้การสัญจรใน เส้นทางตรงเส้นทางหลักเนี่ยสามารถวิ่งผ่านได้โดยไม่ติดไฟแดง
ในภาพรวมแบบนี้แล้วเส้นทางเส้นนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียวเส้นนี้ตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนบ้างแล้วคะนอกจากเรื่องของการที่จะปิดการจราจรบริเวณแยกรัชโยธินค่ะ
ครับ ก็เราก็มีการก่อสร้างนะครับตามแนวถนนพหลโยธินก็จะเห็นว่ามีงานก่อสร้างเอ่อ เอ่อเสาเข็มนะครับฐานรากนะครับแล้วก็มีการขึ้นเสาในบางส่วนแล้วนะครับก็ความคืบหน้าโดยรวมนะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อืมค่ะนอกจากนี้ยังมีโครงการอื่นๆที่กำลังทำอยู่ของรฟม.ด้วยเป็นเส้นทางสายอื่นๆในภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะท่านรองผู้ว่าคะ
ครับก็เป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเขียวใต้นะครับสายสีเขียวใต้เนี่ยก็จะ ก่อสร้างต่อจาก จุดสิ้นสุดของ บี ที เอส ที่แบริ่ง นะครับไปจนถึงสมุทรปราการ
อืมค่ะ
นะครับ ก็งานก่อสร้างเนี่ยแล้วเสร็จไปประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วครับในส่วนของงานโยธา
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็ได้รับ ในส่วนของการเดินรถของสายสีเขียวใต้เนี่ยนะครับก็จะเป็นทางกรุงเทพมหานครนะครับโดยบริษัทกรุงเทพธนาคมนะครับจะเข้ามาดำเนินการก็ปัจจุบันเนี่ยได้เริ่มเข้าดำเนินการในส่วนของที่สถานีถัดมาจากสถานีแบริ่งนะครับก็คือสถานีสำโรง
อืม ค่ะ
นะครับก็ก็ในส่วนนี้เองก็จะมีการเปิดหนึ่งสถานีให้ได้ให้ได้ก่อน ก็คาดว่าจะใช้เวลาจนถึงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
ครับ
นอกจากเส้นนี้แล้วยังมีเส้นอื่นๆอีกไหมคะ
ก็จะมีเส้นอื่นๆนะครับก็จะมีที่ปัจจุบันที่ก่อสร้างกันนะครับก็คือสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย
ค่ะ
นะครับซึ่งงานโยธาก็คืบหน้าไปค่อนข้างเยอะนะครับได้สักประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
แล้วก็งานติดตั้งระบบรถไฟฟ้าเนี่ยอยู่ระหว่างการ คัดเลือกผู้ลงทุนนะครับ
อืม
ในส่วนของบางซื่อเนี่ยเราก็จะมีการต่อเส้นทางไปทางฝั่ง ตะวันตกนะครับของกรุงเทพมหานครก็คือฝั่งธนนะครับตามแนวถนนรัชดาภิเษกนะครับลงมาจนถึงที่
ค่ะ
สี่แยกท่าพระ นะครับ
อืม
แล้วก็ แนวเส้นทางอันหนึ่งนะครับก็จะมีสองทางแยกนะครับแยกหนึ่งก็จะไปตามถนนเพชรเกษม
ค่ะ ค่ะ
ไปสิ้นสุดที่หน้าเดอะมอลล์บางแค ส่วนอีกทางหนึ่งนะครับจะย้อนกลับขึ้นไปทางเขตกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา นะครับไปบรรจบกับ
อืม
สถานีหัวลำโพงนะครับของสายเฉลิมรัชมงคลเส้นทางก็จะเป็นรูปแบบในลักษณะเส้นทางวงกลม
ค่ะ อืม เป็นลูปแล้วนะคะ
เป็นรูปนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ในส่วนนี้เองเนี่ยก็คาดว่าจะ น่าจะสามารถเจรจากับผู้เดินรถรายเดิมนะครับเพื่อมาลงทุนในส่วนต่อขยายนะครับสายที่มันส่วนต่อขยายเนี่ยน่าจะเปิดเดินรถได้ในช่วงประมาณสักกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของสายสีชมพูสายสีเหลืองนะครับเนื่องจากว่าเป็นระบบที่เราเรียกว่าเป็นโมโนเรล
ค่ะ
นะครับทั้งสองเส้นทางนะครับชมพูเหลืองเนี่ยเริ่มดำเนินการในส่วนของการจัดหาผู้ลงทุนพร้อมกัน
อืมค่ะ
ก็มีกำหนดการที่จะรับซองข้อเสนอจาก ผู้บริษัทผู้สนใจนะครับวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้
ค่ะ
นะครับอีกเส้นทางหนึ่งก็จะเป็นสายสีส้มนะครับที่เราพูดถึงในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นส้มตะวันออก นะครับจากมีนบุรีเข้ามาจนถึงที่สถานีศูนย์วัฒนธรรม นะครับแล้วก็จะมีกำหนดที่จะรับซองข้อเสนอประกวดราคาเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพรวมทั้งหมดของงานรฟมนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่จะทำหลังจากนี้ไปเป็นการเชื่อมต่อระบบโครงข่ายต่างๆเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็ภาพรวมเนี่ยจะทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยสามารถที่จะเดินทางโดยระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะติดขัดบ้างเล็กน้อย
ครับ
ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็คอยติดตามข่าวสารการประชาสัมพันธ์จากไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของกรุงเทพมหานครรวมถึงรฟมและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะวันนี้ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
พักกันสักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ากลับมาติดตามสิ่งที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
พระเสด็จสู่สวรรค์ขวัญประเทศ เคยปกเกตประชาไทย ให้สุขสี แสนสันโศก วิโยคล้นพ้นทวี ต่อแต่นี้ ไม่มีแล้วพระแก้วใจ เจ็ดสิบปีทรงงานหนักประจักษ์จิต ไม่ห่วงองค์แม้น้อยนิด คิดแก้ไข เพียงราชพ้นความทุกข์ท้อพอพระทัย พระองค์จึง สถิตใน ใจนิรันดร์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทยและบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขสหารือร่วมกันเพื่อหาแนวทางในการใช้ประโยชน์จากพื้นที่บริเวณหมอชิตสอง โดยได้ข้อสรุปว่าบขสจะไม่ย้ายสถานีขนส่งผู้โดยสารออกจากพื้นที่หมอชิตสองแต่จะลดขนาดพื้นที่สถานีขนส่งลงเหลือประมาณห้าสิบไร่และจะปรับปรุงสถานีขนส่งเดิมให้มีความทันสมัยมากขึ้นเพื่อให้บริการผู้โดยสารในอนาคต ขณะที่การรถไฟเตรียมนำข้อสรุปจากการหารือของทั้งสองฝ่ายเสนอข้อมูลให้คณะกรรมการการรถไฟพิจารณา
สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับรังสรรค์พรหมประสิทธิ์นะครับ เป็น ซี อี โอ ของบริษัท คิว คิว นะครับ Service คิว คิว เราเป็นหนึ่งในสตาร์ทอัพของ เอ เอส The Startup นะครับ คิว คิว เนี่ยเป็น mobile application นะครับที่สามารถที่จะจองคิวก่อนเลยโดยไม่ต้องไปถึงหน้าร้านเสร็จแล้วเราก็ไปเดินช้อปปิ้งก่อนนะครับพอใกล้ถึงเวลามันก็จะเตือนเรามาเราก็แค่กลับไปที่หน้าร้านโชว์บัตรคิวให้พนักงานดูเราก็สามารถใช้บริการได้ทันที ตัวนี้มันเกิดขึ้นกับผมจริงๆนะครับคือต้องยืนอยู่หน้าแบงค์รับบัตรคิวนะครับพอรอนานๆเราก็เบื่อเราก็เดินไปเดินมาแถวนั้นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เหมือนกับไปไหนไม่ได้ไกลครับต้องเดินกลับเข้ามาเพื่อเพื่อดูว่าคิวถึงคิวหรือยังเราก็เลย คิดขึ้นมาว่ามันน่าจะมี mobile application สักตัวหนึ่งแจ้งเรามาได้ว่ามันถึงคิวเราแล้วแล้วเราค่อยกลับมา ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาปุ๊บนะครับแล้วก็ พอเราเข้าไปที่ห้างนะครับหรือว่าในรัศมีสองกิโลเมตรเนี่ยก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นร้านตั้งแต่ใกล้ตัวเราไปจนถึงไกลออกไปเรื่อยๆนะครับว่าแต่ละร้านเนี่ยมีคิวเท่าไหร่นะครับเราก็แค่กดจองคิวเข้าไปได้บัตรคิวเนี่ยครับแล้วก็เกิดเป็นเวลาว่างที่เราสามารถ เดินไปทำไอ้นู่นไอ้นี่ได้นะครับพอใกล้ๆแล้วค่อยกลับมา การประกวดที่เราเห็นประกวดเหมือน เอ เอฟ เลยนะครับในวงการสตาร์ทอัพเนี่ยเยอะแยะไปหมดหลายๆเวทีตัวนั้นเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเรา validate ไอเดียได้นะครับเราจะเปลืองแค่เวลาของ founder เพื่อไป pitch ไอเดียที่เรามีแล้วได้ feedback กลับมาเพื่อปรับปรุงหรือว่า ยกเลิกไปทำไอเดียอื่นนะครับแบบนี้นี่คือจุดเริ่มต้นของสตาร์ทอัพทุกคนต้องเจอครับ
สำหรับสัปดาห์หน้า Startup Thailand จะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจสตาร์ทอัพรูปแบบไหน อย่าพลาดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ